การเต้นเว้ยแม่งทำให้แบบว่าจีบกันได้พี่รู้สึกว่ามันเป็นหนทางสู่ความโรแมนติกอะแต่พี่ทำไม่เป็นนะพี่เต้นไม่เป็นด้วย
อ่า
คืออิจฉาคนที่เต้นเป็นมากๆอะ
ผม
เต้นเป็นไหมถามกันเออแน
เต้นเป็น อันแน่
อะโช่ว์ step หน่อยดิครับ
ไม่ได้ <laughs> ช่วงปีหนึ่งปีสองอ่ะ
อ่า
ผมเปิดตัวด้วยการที่ว่าผมเต้น
อ่า
สไตล์ popping หรือไอ้ที่เขาเป็น robot อ่ะ
อะไรไอเชดโดโอ้โห
อ่าเต้นเต้นแต่ผมไม่ใช่เต้น cover มันก็ทำให้ผมไต่เต้าตัวเองไปจนเกือบได้เป็นเดือนสาขา
ก็ เออ อ่า โอ้โหเพิ่งรู้นะเนี่ย รู้สึกว่าการเต้นมันทำให้เข้าถึงใจคนได้อะ
ใช่
ใช่ไหมเออ
ความเป็นศิลปินไม่ว่าจะเป็นการเต้นหรือร้องเพลงด้วย
อ่า
กีฬาด้วย
เออ
เออ
อ๋อถ้าไม่งั้นนะของพี่มันคงจะเป็นเรื่องดนตรีนี่แหละเล่นดนตรีร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
<laughs> ตอนเด็กๆอ่ะอาจจะได้เพราะแบบนั้นอ่า
เงี้ยแบบการไหลลื่นอันนั้นแน
อันนั้น ไอ้เหี้ยโอ้โหวิชาว่ะ
่ ผมรู้สึกว่าการเต้นก็ยังใช้ได้อยู่อย่างผมเวลาผมไปเข้าตามสถานบันเทิงร้านเหล้าร้านอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ผมเป็นคนที่เต้นได้อย่างโดดเด่นมากไม่ใช่เต้นหล่อนะเต้นฮา
เนี่ยนะ
เออผมมีท่าเต้นที่หลากหลายมากผมเต้นเนี่ย
เออ อ่า
คนจะชอบแบบยกกล้องมาถ่าย
อย่างนั้นเลยเหรอวะ
ประหลาดจริงๆเออ
โอ้เจ๋งว่ะ